มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ตอนที่18 หนึ่งหรือว่าสอง ฉืออั้นฝืนยิ้ม เขาทราบดีว่าศิษย์พี่รังเกียจคนประเภทนี้ที่สุด ต่อให้เอ่ยถึงอาจารย์อาคนเล็ก ก็ไม่แสดงความรู้สึกอันดีออกมา จึงหันเหหัวเรื่องว่า เราความจริงเข้าใจว่ายอดเขาทั้งหลายจะสอบถามถึงเรื่องของยอดเขาบึงเขียวครามอีก หยวนฉีจิ้งแค่นหัวเราะกล่าวว่า ศิษย์น้องเจ้าสำนักห้ามไม่ให้ถามถึงผู้ใดกล้าถาม ฉืออั้นกล่าวด้วยความไม่สบายใจว่า ต่อให้ไม่ถามก็สมควรให้คำตอบสักคำ หยวนฉีจิงกล่าวว่า ฟังว่าศิษย์น้องเหลยถูกพนาไม่แก่เฒ่า กับนครเร้นลับซุ่มโจมตีที่เทพธานีจนได้รับบาดเจ็บ อยู่ระหว่างพักฟื้น ฉืออั้นผงกศีรษะอย่างเงียบงัน ควรทราบว่าผู้ครองบึงเขียวครามเหลยพ่อหวินเสียสติแล้ว เมื่อเขาถูกส่งตัวจากยอดเขาประกายฟ้าถึงยอดเขาเลิศจริยา คนก็กลายเป็นคุ้มคลั่งแล้ว หยวนฉีจิ้งเดินถึงส่วนลึกของถ้ำ มาถึงหน้าบ่อน้ำบ่อหนึ่ง ยอดเขาเลิศจริยาอยู่สูงจากระดับพื้นหลายพันวา มาดว่าผนังผาเกาะด้วยหยดน้ำ แต่ไม่สามารถสูบขึ้นมา ที่นี้กลับมีบ่อแห่งหนึ่ง นับว่าประหลาดแท้ ปากบ่อดำเข้มไม่ทราบว่าลึกเท่าใด มีแต่ผู้ยิ่งใหญ่ของสำนักเขาเขียวจึงทราบว่า บ่อแห่งนี้ทอดถึงเรือนจำกระบี่ซึ่งอยู่ใต้พื้นผิวดิน ในเรือนจำกระบี่คุมขังด้วยมารปีศาจ ที่ไม่ว่าผู้ใดก็ไม่ต้องการเผชิญหน้า อีกทั้งยังมีคนทรยศจำนวนหนึ่ง ซุ้มเสียงอันเกรี้ยวกราดเสียงหนึ่งดังจากก้นบ่อ ซุ้มเสียงนั้นสมควรถ่ายทอดมาแต่ไกล ฟังดูเลอะเทอะอยู่บ้าง แต่ยังรู้สึกถึงความอาฆาตมาตร้ายและสำนึกอันบ้าคลั่ง ต่อให้มีหนึ่งอย่างนั้นสองเล่า ซุ้มเสียงนั้นคล้ายกับพูดคร่ำปีศาจครวญ สร้างความสยดสยอง แก่ผู้ฟัง ฉืออั้นเข้าสู่ทางโลกหลายปีถือเป็นเซียนกระบี่ท่านหนึ่ง แต่พอได้ยินซุ้มเสียงนี้ยังหน้าซีดเผือดลง เนื่องเพราะ คนบ้าคลั่งที่ถูกขังอยู่ในส่วนลึกที่สุดของเรือนจำกระบี่ เคยเป็นผู้ครองยอดเขาบึงเขียวครามของสำนักกระบี่มาก่อน ฉืออั้นกล่าวว่า ทำอย่างไรดีย่อมไม่อาจขังศิษย์พี่เหลยตลอดไป มันร่ำร้องคำนี้ไม่ขาดปาก ไม่ทราบหมายความว่าอย่างไร ไฉนไม่อาจ ไม่ว่ามันไฉนบ้าคลั่ง และไม่ว่าตอนที่มันลงมือบ้าคลั่งหรือไม่ แต่เมื่อกล้าไม่คารวะต่อท่านเจ้าสำนักก็ต้องถูกคุมขัง หยวนฉีจิ้งกล่าวด้วยสีหน้าปั้นยาก ไม่มีหนึ่งสองเล่า ฉืออั้นไม่เข้าใจคำพูดนี้ ทั่วทั้งสำนักเขาเขียวน้อยคนที่เข้าใจคำพูดนี้ อาจบางทีเพราะคำพูดนี้ เลยพ่อหวินจึงกลายเป็นบ้าคลั่ง แต่หากเจ้าสำนักปล่อยให้เขาบ้าคลั่งต่อไป เหตุใดไม่ฆ่าเขา คนตายจะไม่มีวันกล่าววาจา ไม่ว่าคำพูดที่กล่าวเป็นความจริงหรือบ้าคลั่งก็ตาม เจ้าสำนัก ไฉนยงส่งตัวเหลยพ่อหวินขึ้นมายังยอดเขาเลิศจริยา เพราะคำนึงถึงหลักมุทิตาของฟ้า หรือใช้คนบ้าคลั่งนี้มาทดสอบอันใดของเรา จิงจิวลูบคลำกำไลข้อมือที่ร้อนผ่าว เดินเข้าหอน้อยที่เงียบสงบหลังนั้น หอน้อยหลังนี้ตั้งอยู่หลังเก๋งสนใต้ พอขึ้นเขาไป7 ลี้จะปรากฏที่เบื้องหน้าคล้ายฉากกั้นบานหนึ่ง ตัดโลกทั้งสองขาดจากกัน เขาทราบว่าเพราะเหตุใดกำไลข้อมือจึงร้อนลวก เนื่องเพราะภายในหอน้อย ประดิษฐานภาพวาดของประมุขรุ่นต่างๆไว้ นี่เป็นสถานที่จัดตั้งภาพวาดของเจ้าสำนักเขาเขียวรุ่นต่างๆ ตลอดจนบุคคลสำคัญของสำนัก ยอดเขาสองลืมเลือน เป็นตัวแทนสำนักเขาเขียวออกสู้ศึกภายนอก หลั่งโลหิตพลีชีพมากที่สุด ผู้ครองยอดเขารุ่นต่างๆย่อมมีคุณสมบัติได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญ แต่ว่าผู้บำเพ็ญเพียรมีชีวิตยืนยาว ต่อให้ผู้ครองยอดเขาสองลืมเลือนส่วนใหญ่จะต่อสู้จนตัวตาย แต่ในหอน้อยเพียงจัดตั้งภาพวาดไว้7 ภาพ จิงจิวทำตามเจตนารมณ์ของกำไลข้อมือ มองดูภาพวาดทั้ง7 ภาพเที่ยวหนึ่ง แต่ไม่ได้ชมดูภาพวาดของบุพาจารย์รุ่นต่างๆ เมื่อเดินถึงสุดทางระเบียง เขาหยุดลงตรงที่หน้าภาพวาดภาพหนึ่ง ภาพวาดนี้ยังใหม่ สมควรแขวนไว้ไม่กี่ปี นี่เป็นภาพเหมือนของจิงหยางจินหยิน จิงจิวมองดูภาพใบหน้าที่คล้ายจริงคล้ายลวงภาพนั้นเป็นเวลานานจึงกล่าว ข้าพเจ้าแทบลืมเลือนว่าท่านมีรูปโฉมอย่างไร เมื่อออกจากหอน้อย ก็มาถึงฝ่ายในของสำนักเขาเขียว จิงจิวเงยหน้าขึ้น เห็นหมู่ขุนเขาล้วนกลืนหายไป คงเหลือแต่ยอดเขาทั้งเก้าตั้งตระหง่านอยู่ในนภา ชั้นเมฆสงบนิ่ง คล้ายกลดคล้ายร่มที่เบาบางที่สุด คล้ายกระดาษแผ่นหนึ่ง ทิวทัศน์งดงามถึงที่สุด ลีซือรอเขาอยู่นอกหอ เห็นเขาทำท่าครุ่นคิดต้องยิ้มเล็กน้อย ในที่สุดก็เห็นชายหนุ่มนี้มีปฏิกิริยาแล้ว จากนั้นเขานึกถึงครั้งกระโน้นตนเองเข้าสู่สำนักฝ่ายใน มองดูยอดเขาทั้งเก้า ก็ตะลึงลานเช่นกัน อดสะท้อนใจไม่ได้ เขาไม่สามารถออกท่องโลก อายุขัยของคนมีจำกัด อนาคตข้างหน้ามืดมน ได้แต่ออกจากยอดเขาทั้งเก้า ทำหน้าที่อาจารย์ประสาทวิชาแก่ศิษย์รอบนอก หากไม่ใช่บังเอิญได้ยินข่าวลือไปยังรอบนอกเมืองเมฆหมอกตระเวนค้นหา ในที่สุดค้นพบกับหลิวสือซุยกับจิงจิ๋วที่หมู่บ้านนั้น ไหนเลยได้รับประทานโอสถทิพย์ได้กลับขึ้นยอดเขาเลิศจริยาไปบำเพ็ญเพียรใหม่ ไม่แน่ว่ามีโอกาสออกท่องโลก หลี่ซือยิ้มพลางกล่าวว่า ศิษย์น้องจิ่งท่านคิดอะไร ขอเพียงเข้าสู่สำนักฝ่ายใน ทั้งหมดจะเรียกหาเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้อง เนื่องเพราะต่างเป็นศิษย์รุ่นที่สาม หลังพิธีสืบทอดกระบี่ค่อยแยกว่า จะสังกัดยอดเขาใด หลี่ซือสังกัดยอดเขาเลิศจริยา ย่อมหวังว่าจากนี้ไปจิงจิว จะได้บำเพ็ญเพียรบนยอดเขาเลิศจริยา จิงจิวกล่าวว่า จิงหยางจินหยินสำเร็จมรรคผลขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ได้ตกตาย เหตุใดภาพวาดของมันจึงแขวนอยู่ในหอน้อย หลี่ซืองงงันวูบ ไหนเลยคาดคิดว่าเขาจะตั้งคำถามเช่นนี้ ต้องครุ่นคิดขึ้นศิษย์น้องจิ่งไม่ธรรมดาจริงๆ ไม่ทราบมีศิษย์มากน้อยเท่าใดเห็นภาพเหมือนของบูรพาจารย์ในหอน้อย แต่ไม่มีผู้ใดนึกถึงข้อนี้ เขาไม่สามารถตอบคำถามข้อนี้ได้แต่ฝืนยิ้ม จากนั้นกล่าวว่า เราจะกลับยอดเขาไปกักตัวบำเพ็ญเพียร การจากกันครั้งนี้ไม่ทราบเมื่อใดจะได้พบกันใหม่ ศิษย์น้องถนอมตัวให้มากไว้ จิงจิวมองดูเขากล่าวว่า ข้าพเจ้าเห็นว่าท่านไม่มีปัญหา ลีซือฝืนยิ้มอีกครา ครุ่นคิดว่าศิษย์น้องจิ่งเป็นคนวิเศษจริงๆ ระหว่างยอดเขาทั้งเก้า มีลำธารสายหนึ่ง ริมธารมีสิ่งปลูกสร้างแบบต่างๆ ทั้งตึกขนาดเล็กและหอสูง ผนังผายังมีถ้ำมากมาย ก่อนจะถึงการชุมนุมรับมอบกระบี่ซึ่งจัดขึ้นทุก3 ปีครั้ง ศิษย์ที่ผ่านเข้าสำนักฝ่ายใน จะมาฝึกวิถีกระบี่ในที่นี้ ไม่ทราบเป็นเพราะศิษย์ทั้งหลายนิยมมาล้างกระบี่ที่ริมธาร หรือว่ามีเหตุผลอื่น ลำธารสายนี้มีชื่อว่าลำธารล้างกระบี่ ศิษย์สำนักเขาเขียวที่เข้ารับการฝึกครั้งนี้ เรียกว่าล้างกระบี่ เมื่อมาถึงที่นี้ ศิษย์ทั้งหลายต้องผ่านขอบเขตวิทยายานกับรักษาความเป็นหนึ่ง หลังจากหลอมรวมสำเร็จค่อยมีคุณสมบัติเข้าร่วมการชุมนุมสืบทอดกระบี่ หากว่าการชุมนุมสืบทอดกระบี่เป็นที่หมายตาของอาจารย์ประสาทวิชาบนยอดเขาลูกใด ศิษย์ผู้นั้นจะได้เป็นผู้สืบทอดวิชา สัมผัสกับวิชากระบี่ขนานแท้ของสำนักเขาเขียว แน่นอน ศิษย์เหล่านั้นสามารถสมัครเข้ายอดเขาสองลืมเลือน หากว่าศิษย์พี่ที่มีนัยน์ตาสูงอยู่เหนือศีรษะขอบบนยอดเขาสองลืมเลือน เหลือบแลท่าน ยอดเขาสองลืมเลือนมีศักดิ์ฐานะพิเศษ ศิษย์บนยอดเขาจะได้รับการฝึกอย่างเข้มงวดจากอาจารย์ประสาทวิชาบนยอดเขาทั้งเก้า เนื่องเพราะ ยอดเขาสองลืมเลือนเป็นกระบี่ของสำนักเขาเขียว ภารกิจของศิษย์ยอดเขาสองลืมเลือนคือทำศึกกับศัตรูภายนอก ประหารฆ่าหมู่มารปีศาจของนครเร้นลับ ศิษย์ของยอดเขาสองลืมเลือนจึงดุร้ายยิ่ง ภายใต้การประหัตประหารโดยไม่หยุดหย่อน จึงรุดหน้าอย่างรวดเร็ว ประการสำคัญคือนี่เป็นเกียรติยศอย่างสูง หากว่าผู้ที่ฝึกฝน ริมธารล้างกระบี่ไม่สามารถผ่านขอบเขตทั้งสอง ไม่สามารถเข้าร่วมการชุมนุมสืบทอดกระบี่ ยิ่งไม่ได้รับเลือกจากยอดเขาสองลืมเลือนจะทำอย่างไร เหตุการณ์นี้น้อยครั้งจะเกิดขึ้นมาก่อน แต่ไม่ใช่ไม่เคยเกิดขึ้น จิงจิวมาถึงริมธารอาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อนท่านนั้น ก็ตั้งคำถามข้อนี้ต่อเขา จิงจิวครุ่นคิดอย่างจริงจังแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าไม่ได้นึกถึงปัญหาข้อนี้มาก่อน เขาไม่ได้นึกถึงมาก่อนจริงๆ แต่เมื่อกระทบโสตผู้คน ถือเป็นความถือดีประการหนึ่ง อาจารย์อาที่มาจากยอดเขาแต่กาลก่อน ไม่เพียงไม่มีโทสะ กลับยิ้มออกมา ตบไหล่ของเขากล่าวว่า สมกับเป็นจิงจิว นี่เป็นคำตอบที่สมบูรณ์ที่สุด